ประมาท ชนเขาตายทำยังไง มีคำตอบ สิ่งแรก คุณต้องมีพรบภาคบังคับ เขาตายพรบบังคับจ่ายห้าแสน คุณต้องมีพรบภาคสมัครใจ เขาตาย ภาคสมัครใจจ่ายห้าแสนเป็นหนึ่งล้านบาท สำหรับค่าสินไหมทดแทนในทุกกรณี แล้วคนก็ ขวนขวายอย่างสุดความสามารถ จ่ายเป็นเงินสด จะวางศาลหรือมอบให้กับผู้เสียหายก็ได้ จำนวนหนึ่งที่คุณสามารถชำระได้ เท่านี้ ศาลจะพิพากษาว่าคุณมีความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้คนตาย ลงโทษจำคุก สี่ปี ปรับ สี่หมื่น รับสารภาพเหลือจำคุกสองปีปรับ สองหมื่น โทษจำคุกรออาญา บอกกล่าวให้ทราบรายละเอียดติดตามในไลฟ์สดนะครับ